กับสังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะมื้อนี้เพิ่นสิเอา พระลงมื้อนี้มาเบิ่งชมกันครับ
งานลงมาดิ
ฮอดผมได้อาจารย์ฮอดนี่ล่ะ
เอาลงค่อยๆลงว่าสิไป
ใส่ที่มา
ห้องก่อนบ่ ผมได้บ่
หาแนวห้องก่อน
เราเห็นสีเนาะ
ต้องหาแนวห้อง
เราตอบมาเอาห้องได้
ที่เก่าเลยบ่ ที่หาได้บ่
ค่อยๆผีนี่ไหม โอ้น่าขุด เอาเอาใส่มาใส่ก่อน ใส่มาใส่อันเลย
ปูนมันแปะๆใส่จะหน่อยเพราะมันจับกัน ก่อน
เหรอ
ปูนมาใส่ให้มันแหนจะหน่อยอย่างนี้ผมปูนมาอย่าใส่ให้มัน เพราะมันจับ
ไม่ได้แจ้งไปแล้ว
ครับเอาแจ้งก่อนก่อน เอาอย่างอันนั่นมันมาที่เก็บมันอ่ะ
เดี๋ยว
ต้องหัวหรือครับที่ไหน
งาน
คิดว่า
ตัวยังบ่พอผมจะสิเล่นไม่ส่งดอก บ่พอ คือบ่จังซั่นคือบ่ มันต้องสองที่ก่อน ครับเป็น เดือนเรื่องรอบนี้นี่ครับเพราะท่านออกมา ไอ้แค่มันเกิดที่จะมันโคก
เครื่องกัน
ถ่ายรูปบ้างไหมนี่ เอาว่างไปหันหรอวะ
องค์ผู้หยังก่อซื้อเพิ่นซื้อวางไหนล่ะนี่
ร้านเก่าท้องอยู่ถามจานนี้มาแล้วบอก
โตมาอยู่
หน้าตายิ้มแย้มเนาะครับเนาะ
แขนแขนแขนลง
แขนนี่ มันถือข้างบ่เลยแขนนี่
ครับ
เหลือ
กำลังสิลงกำลังสิลงมาเอาเอาตอบขึ้นผม
เหลือมือ เหลือมือเนาะครับเนาะยังทันได้ต่อมือ
โอ้ครับครับอาจารย์เดี๋ยวเอาลงแล้วครับคนเห็นมันไปได้เนาะจันเนาะ
ขณะนี้เอา พระลงอยู่วัด ป่านาดูนเนาะครับเนาะ ที่วัดป่านาดูนเพิ่นเอามาถวาย เพิ่นเอาพระมาถวายอาจารย์เนาะ
อาจารย์ว่าท่าน ว่าผู้เจ้าลงแล้วไปลงคนคนครับ
เป็นมือก็ยังทันได้ต่อเนาะครับเป็นมือก็สิได้ต่ออีกที่หลังเนาะ เป็นเศียรเพิ่นก็สิได้แต่งตกแต่งอีกที่หลัง ครับ ยังสิได้แต่งอีกหลายอย่างอยู่เนาะ ส่วนใดบ่งามก็สิได้แต่งอีก ครับ รอยเข็บรอยจับรอยด้านข้างเนาะประกอบกันบ่งามก็สิได้แต่งอีกเนาะ ครับ
ครับผมเอาลงสองนี่ดิ เอาได้นะครับผม
ผู้ที่เขามาส้มในส่องสังวาสงานปั้นก็อนุโมทนาน้ำเพิ่นเด้อครับเด้อผู้เพิ่นที่ เขามาถวายเพิ่นก็สิได้บุญผู้เฮาก็สิได้บุญนำเนาะอนุโมทนาสาธุนำกัน
นี่ทำอยู่บ้านเลยวะ
ครับเพิ่นเอามาถวาย เฮาก็อนุโมทนาอนุโมทนานำเนาะ สาธุนำเพิ่น
แล้วมันทับกันบอก
ยังอีกสามองค์ครับเพิ่นก็สิเอาไปบ้านคือวัดอื่นเนาะ ไปวัดอื่นแล้วก็วัดนี้เพิ่นเอามาถวายสององค์ ส้มด้านหลังเนาะ
เอาเอาลงมาดิแล้วมาจากไหน
ครับสถานที่นี่ก็คือแอดก็ได้ปั้นพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกเนาะที่เทิงช่วงนี้เก็บรายละเอียดของก้อนหิน ครับ ครับพระพุทธเจ้าปางเปิดโลกเนาะครับเนาะ พระพุทธเจ้าทรงเครื่องเพิ่นว่า คือพระเจ้าก็เอามาถวายให้สององค์เนาะถวายอาจารย์ที่วัดป่านาดูนเนาะครับถวาย แต่ส่วนต่างๆแอดก็สิได้เก็บรายละเอียดให้คือเก่าเนาะบ่แล้ว เก็บรายละเอียดให้ทุกอย่างทุกทุกทุกจุดเนาะเป็นแขนเป็นมือ เป็นมือก็ท่านได้มี เขาก็สิได้แต่ง เก็บรายละเอียด ตามจุดตามรอยตามนี่เนาะ คือเจ้าเทมาบ่งามแอดก็สิได้ตกแต่งใหม่ ครับ ครับช่วงนี้ก็อยู่วัดป่านาดูน เก็บรายละเอียดของก้อนหินเนาะครับเนาะ เก็บรายละเอียดของก้อนหิน เฮ็ดเป็นถ้ำจำลอง ช่วงนี้เฮ็ดเป็นถ้ำจำลองเนาะ ส่วนต่างๆก็จะได้ประกอบครับ ส่วนต่างๆเนาะเป็นเจตเพิ่นเจตเพิ่นก็จะได้เป็นประกอบเนาะส่วนต่างๆเพิ่นก็จะได้ประกอบ <coughs> บ่คือปั้นด้วยฝีมือที่เอา เหล็กปั้นเป็นโครงเนาะ แอดปั้นเป็นโครงก็คือเป็นเหล็ก เป็นเหล็กปั้นเป็นโครงแล้วก็ตกแต่งด้วย ปูนขึ้นไปใส่ฝีมือล้วนๆเนาะ แต่นี่เพิ่นก็เป็นพิมพ์เทบอก ส่วนมันบ่ได้บ่งามก็ที่ได้ตกแต่งเก็บรายละเอียดใหม่เนาะส่วน มันบ่งาม ครับอนุโมทนาสาธุนำเพิ่นเด้อ ผู้ที่เข้ามาชมในช่องสังวาลงานปั้นเนาะ ครับนี่ก็คือพระพุทธเจ้า หลวงปู่เทพโลกอุดรเนาะครับเนาะ หลวงปู่เทพโลกอุดร หนึ่งหกแปดท่านว่า ครับเข้ามาชมในช่องสังวาลงานปั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้ก็ ขอให้ท่านผู้ชมจงมาลุ้นน้ำกันเนาะ มาลุ้นน้ำกันเพิ่นว่าได้ ฤาษีเพิ่นบอกเนาะได้สี่เก้าเก้าสี่เจ็ด แปดสองเนาะ ฤาษีเพิ่นได้เจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดสองกับเก้าสี่ อย่าลืมนะครับเด้อ มาลุ้นน้ำกันหวยรัฐบาลเนาะ ครับด้านหลังเนาะ ครับช่วงนี้ก็เก็บรายละเอียดของก้อนหินไปเรื่อยเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อผู้เข้ามาชมในช่องสังวาลงานปั้นเนาะ ขออย่าเจ็บอย่าจนเด้อครับเด้ออย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าไผเพิ่นว่าให้ลำลำให้รวย ปราศจากโรคโควิดทุกคนเด้อครับเด้อ ขอให้มีเงินมีทองเต็มทองเต็มไทยเหลือใส่เหลือซอยวิทย์หนีวิทย์สินเนาะ ปราศจากโรคโควิด ลำลำรวยๆมาลุ้นหวยรัฐบาลน้ำกันวันที่หนึ่งเมษายนเนาะ คือ เจ็ดแปดสองกับสี่เก้าเนาะสี่เก้ากับเก้าสี่ตี เพิ่นตีให้เนาะฤาษีเพิ่นตีให้ เก้าสี่ เจ็ดแปดสองเนาะเพิ่นให้งวดนี้เนาะมาลุ้นน้ำกันสวัสดีครับ